สวัสดีครับ อยู่กับหรั่งเกรดเดอร์ Excavator Truck ครับ สวัสดีเพื่อนๆชาว YouTube ทุกท่านครับ เจอกันอีกหนึ่งคลิปครับ คลิปนี้มาดูเจ้า 320 D2 ครับ ตักดินใส่ดำเจ้า FN 527 ตัวแรกครับ รุ่นสายฟ้า นี่ ก็มีเพื่อน FC ถามมาว่าใส่เครื่องเดิมหรือเปล่าไม่ใช่ครับ เป็นเครื่องตัวใหม่ครับ เครื่อง FN 527 S 10 Speed 6D16 ครับ คันนี้ แต่เปลี่ยนใส่เกียร์อีตันครับ เครื่องเดิมน่าจะ 6D14 ธรรมดาครับไม่มีเทอร์โบ นี่เปลี่ยนใส่ 6D16 เทอร์โบไปแล้ว แล้วก็เปลี่ยนเกียร์ไปแล้วเป็นเกียร์ อีตันครับ เกียร์เดิมน่าจะเป็น 6 speed ครับ FN 527 ตัวแรกครับ สายฟ้านี่ หัวเดิม คัดซีเดิม กระบะเดิม เครื่องไม่เดิม เกียร์ไม่เดิม เฟืองท้ายก็เป็นของ Isuzu ดัดแปลงไปแล้ว เอาเต็มไปจัดหนักจัดเต็ม เต็มกล่องครับ ก็เอาไปลง ตรงที่เราควักดินเละออกครับ เอาไปถมบ่อถมหลุมของเราเอง นี่ อัฐยายขนมยายครับ อัฐยายขนมยาย ดักดินแข็งไป แล้วก็เอาดินเละ ดินเปียกครับ ไม่ถึงกับเละ ลงมาคืนครับ ก็เรียกว่าไง ยืมก่อนผมว่ายืมก่อนครับ <laughs> ยืมดินก่อน แถมให้ด้วยครับ เป็นภูเขาเลย นี่ ก็เจ้า 320 D2 ก็หนุ่มกิวเหมือนเดิม หนุ่มกิว นู่นหรั่งเกรดเดอร์ก็ตากดินไว้ก่อนครับ ตากดินไว้ก่อน สักพัก เอา ตากดินไว้สักพัก เอามาสิลุง มามามา เร็วเร็วมาเอาดินเร็ว นั่นแหละครับ เจ้าเปอร์เฟีย อดีตเป็น F18 แต่ก่อนเขาเป็น หางปลา ย้ายรถครับ แต่ก่อนเขาเป็นหางปลาย้ายรถ เดี๋ยวนี้เขามาเป็นเจ้าเปอร์เฟีย ลากลูกลากพ่วงไปแล้ว นี่ จัดใหม่เต็มระบบ เบอร์เฟียแต่ง อดีตเป็น F18 โอ้ อยู่ฝั่งนี้ ลมพัดมาฝั่งนี้ครับ ฝุ่นแน่ เอา ขยับไปข้างหน้าหน่อยครับ นี่ เครื่องแดวู360 เกียร์อีตัน ช่วงล่างฮีโน่ นี่ อดีต F18 อ้อ ดูบึกบึนดีครับ เจ้า F18 แต่งคันนี้ หมดเองลุง
นี่ก็ไหนยายอ่ะมอไอ้น้อย
อ๋อแล้วแต่พลดูนู้อ๋อ นี่ครับ ดินที่เราเตรียมมาแทนครับนี่ เราแถมให้อีกครับแถมให้อีกกองหนึ่งครับ นี่ เราก็ยืมอัฐยายซื้อขนมยายไปก่อน จัดไป นมกิ้ว นี่ ถังน้ำมันเลดอีก คันนี้ทำจบง่ายครับคันนี้ จบง่าย ไม่งอแงครับ อีกคันหนึ่งนู่นแหละตอนนี้อยู่สุพรรณครับ ไปเปลี่ยนเครื่อง308ครับ ไปเปลี่ยนเครื่องคันที่ F18 แปลงเป็นซีรีส์500ครับคันนั้น ไม่จบครับทำหมด เยอะแล้วครับไม่จบสักทีเป็นล้านแล้วครับ นี่ก็ลากไม่ได้ลากแล้วครับเอาขึ้นโรเบิร์ตไปสุพรรณเลยครับ ไปเปลี่ยนเครื่อง เขาว่าช่างระดับประเทศครับ เอากลับมาจะเป็นยังไง คอยติดตามดูเจ้าซีรีส์500 F18 แปลงเป็นซีรีส์500ครับคันนั้น คันนี้ก็ F18 เอา ดูหนุ่มกิว จัดไปหน้างานของเรา เราวิ่งในสายงานเราเอง จัดหนักจัดเต็ม โอ้วันนี้จะตกอีกไหมเนาะเรากรีดตากไว้เนี่ย ตกอีกก็ต้องคลุมไว้อีกแล้วครับ2 รอบแล้วครับ ทำงานหน้านี้ก็ต้องทำใจครับ ครึ่งวันทำอีกครึ่งวันนอน นี่ หนุ่มกิวฝุ่นใส่รถตัวเอง อุ้งกีใหม่นี่ ตักเข้าดีจริงๆเลย ฝันใหม่เงือกใหม่ เอาจัดไป ไปแบบนิ่มๆครับเนิบๆแรงจัด เอา เดี๋ยวก็จะเอาตัวนี้ลงไปแทนครับ เยอะมากไอ้ที่ยังไม่ตักมาอีกก็เยอะครับ ซบทั้งเส้น ลึกเลยครับ3 เมตร หนักจริงๆสาหัสมากครับ งานตัวนี้ เอามาแล้วเจ้าสายฟ้า เอาคลิปนี้ก็ ขอจบเท่านี้ครับฝากกดไลค์กดติดตามด้วยครับ ไปเจอกันคลิป ต่อไปครับ สวัสดีครับ